ทำไมต้องมีสุสาน ทำไมต้องรักษาพื้นที่พิธีกรรม และถ้าพื้นที่นี้ถูกพรากไป อะไรจะเกิดขึ้นกับชุมชน ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองนั่งนิ่งๆ แล้วก็จินตนาการดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งเราตายไปไม่มีพื้นที่ให้เราวางร่างไร้วิญญาณ ไม่มีพื้นที่ให้ประกอบพิธี เราจะทำยังไงกันน่ะ สุสานแล้วก็พื้นที่พิธีกรรมอ่ะคือเป็นแหล่งรวมจิตวิญญาณ แล้วก็ที่จะสืบทอดจารีตประเพณีของพี่น้องชาวมอแกลนเลยนะคะสำหรับชาวมอแกลนบรรพบุรุษก็คือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะไม่มีพื้นที่เหล่านี้ให้เขาแล้ว แล้วเขาจะเอาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะ ทุกคนเก็ตปะสมมุตินะ ถ้าพื้นที่เหล่านี้มันหายไปจริงๆอ่ะ แกนกลางความเป็นมอแกลนนะก็คงหายไปด้วย นี่ไม่ใช่แค่การรักษาที่ดิน แต่เป็นการรักษาความเชื่อ รักษาความทรงจำแล้วก็รักษาชีวิตของชุมชนอ่ะ ทุกวิถีชีวิต ทุกวัฒนธรรม ทุกชาติพันธุ์ ควรได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม และได้รับความเคารพในความหลากหลายที่พวกเขาเป็น